ดูแลกายใจหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวกันค่ะ หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะค่ะ ยังมีหลายคนที่ยังรู้สึกกลัว ยังตกใจ รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย รวมทั้งยังมีหลายคนที่รู้สึกว่ายังไม่มั่นคงภายในจิตใจ วันนี้ค่ะ บีเลยอยากจะมาแนะนำ ห้า วิธีดูแลจิตใจหลังเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ วิธีเหล่านี้ค่ะ จะช่วยปลอบโยนและทำให้คุณกลับมารู้สึกมั่นคงอีกครั้ง วิธีแรกนะคะ คือการกลับเข้ามาที่ศูนย์กลางของเราค่ะ ให้เราหายใจเข้าและออกลึกๆ ห้า ครั้งนะคะ หายใจเข้า และค่อยๆหายใจออกช้าๆค่ะ ให้ลมหายใจของเราอะค่ะ พาเรากลับเข้ามาสู่ปัจจุบันขณะ แล้วให้เราค่อยๆโอบกอดตัวเองเบาๆนะคะ แล้วพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เธอปลอดภัยแล้ว ฉันรักและโอบกอดเธออยู่นะ การโอบกอดตัวเองอะค่ะ จะช่วยทำให้เรารู้สึกปลอดภัย และทำให้เราได้รักตัวเองมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ วิธีที่สอง คือการเชื่อมโยงกับธรรมชาติค่ะ หรือการ grounding ให้เราลองเดินเท้าเปล่ากับพื้นดินหรือพื้นหญ้านะคะ ซึ่งจะค่อยๆช่วยเรียกคืนความสงบ และความสมดุลภายในของตัวเองค่ะ หรือการเข้าไปโอบกอดต้นไม้ เพื่อให้ธรรมชาติได้ช่วยดูดซับความปั่นป่วนที่อยู่ภายในเราค่ะ เพื่อเรียกคืนความสงบ และยังเชื่อมต่อกับธรรมชาติอีกด้วยค่ะ วิธีที่สามนะคะ ก็คือการปลอบโยนตัวเอง ด้วยคำยืนยันและเสียงจากธรรมชาติค่ะ ให้เราลองสวดมนต์หรือพูดกับตัวเองค่ะ ว่าฉันปลอดภัยแล้ว ฉันได้รับการคุ้มครอง รวมทั้งการได้ยินเสียงจากธรรมชาติ เช่น เสียงน้ำไหล หรือการฟังดนตรีที่ผ่อนคลาย จะช่วยทำให้เราสงบได้มากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ วิธีที่สี่ คือการโอบรับความกลัวด้วยความรัก แทนที่เราจะผลักไสความกลัวออกไปอะค่ะ ลองโอบกอดเขาอย่างอ่อนโยน และพูดกับเขาว่า ฉันเข้าใจนะว่าฉันกลัว แต่ตอนเนี้ยฉันปลอดภัยแล้วนะ ต่อมานะคะ วิธีที่ห้า คือการส่งพลังความรักให้กับตัวเองและให้กับผู้อื่น โดยให้เราอะค่ะ วางมือไว้บนที่หัวใจนะคะ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันรักตัวเองนะ ฉันปลอดภัยแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เมื่อเราโอเคแล้วอะค่ะ ลองส่งต่อความรักความหวังดีให้กับผู้อื่นที่เขาได้เผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้อยู่นะคะ ลองดูนะคะว่าวิธีไหนเข้ากับตัวเองมากที่สุด ให้เวลากับตัวเองนะคะ ความมั่นคงภายในของเราอะค่ะ จะค่อยๆกลับมาเมื่อเราดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยน และมันยังสามารถทำให้เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกเช่นกันค่ะ ถ้าหากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อะค่ะ ลองส่งให้กับผู้คนรอบข้างดูนะคะ คุณจะสามารถช่วยเหลือเขาได้อีกเช่นกัน